การดื่มไวน์เป็นมากกว่าการบริโภคเครื่องดื่ม มันคือประสบการณ์ทั้งหมด แม้ว่าไวน์จะมีหลายพันประเภท แต่ไวน์ก็มีองค์ประกอบหลักอยู่ 2-3 อย่าง ที่รวมไว้ในประสบการณ์การดื่มไวน์ ซึ่งจะทำให้การดื่มไวน์ของคุณสนุกยิ่งขึ้น หากคุณเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของไวน์นะคะ วันนี้ Al Society จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Decanter ค่ะ Decanter คืออะไร สำหรับนักดื่มไวน์ก็คงจะรู้จักหรือผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ Decanter คือเครื่องช่วยหายใจไวน์หรือเครื่องผสมอากาศ หรือจะเรียกว่าเครื่อง refresh ไวน์ก็ได้ค่ะ Decanter เป็นภาชนะแก้ว หรืออาจเรียกว่าขวดโถที่มีปากกว้าง ใช้สำหรับใส่ไวน์ที่เทออกมาจากขวด เพื่อให้ไวน์ได้สัมผัสกับอากาศมากขึ้น ดีกว่าการเปิดจุกขวดไวน์เอาไว้เฉยๆนั่นเองค่ะ ภาชนะพวกนี้มีการออกแบบรูปร่างต่างๆกัน ดูสวยงาม และมีใช้ตามโรงแรม หรือร้านอาหารที่มีระดับ ถ้าเราจะซื้อไว้ใช้เอง ก็มีขายอยู่หลายแห่งเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแก้วคริสตัล จะมีราคาแพงประมาณ 3,500 ถึง 6,000 บาทค่ะ การใช้ decanter จะทำให้ไวน์มีรสชาติที่กลมกล่อมดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราเปิดไวน์แล้วต้องการดื่มแบบไม่ต้องรอสักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงให้ไวน์ได้หายใจ อุปกรณ์นี้ใช้หลักของเวนทูรีซึ่งเป็นวิศวกรชาวอิตาลี ใช้วิธีคำนวณอัตราการไหลของของเหลวผ่านจุด 2 จุดที่มีแรงดันต่างกัน ทำให้ของเหลวที่ไหลผ่านเกิดการสำรอก และผสมอากาศที่อยู่ภายนอกเข้ากับของเหลวที่อยู่ด้านใน ทำให้เป็นการเพิ่มอากาศให้กับไวน์และทำให้รสชาติดีขึ้นโดยไม่ต้องเสียเวลารอ อีกทั้งยังออกแบบให้รูปลักษณ์ของสินค้า สวย เท่ ดูดี และหรูหราอีกด้วยค่ะ Decanting หมายถึงการถ่ายไวน์จากขวดเดิม เพื่อพักไว้ในโถขนาดใหญ่ที่เรียกว่า decanter ซึ่งปกติจะทำกับไวน์แดงเท่านั้นนะคะ โดยสมัยโบราณไวน์ที่มีอายุมากๆหรือเก่าเก็บ จะมีตะกอนเป็นจำนวนมาก ผู้ที่ทำหน้าที่ decanting จะต้องมีความรู้เป็นอย่างดี ไม่เช่นนั้น ตะกอนที่อยู่ในขวดจะผสมกับไวน์และไม่สามารถดื่มได้นั่นเองค่ะ คำถามคือ แล้วเราควร decanting หรือไม่ โดยปกติการ decanting จะส่งผลกระทบต่อไวน์2ประการใหญ่ๆ คือ 1. สำหรับไวน์ใหม่ บางคนเข้าใจว่าไม่จำเป็นจะต้อง decanting แต่จริงๆแล้วสามารถทำได้ค่ะ เพราะมันทำให้ไวน์ได้หายใจเต็มที่และรวดเร็ว เนื่องจากขณะรินไวน์ใส่ decanter ไวน์จะสัมผัสกับอากาศได้ดี มากกว่าปล่อยให้ไวน์หายใจอยู่ในขวดที่เปิดจุก โดยอากาศจะเข้าไปสัมผัสไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ 2. สำหรับไวน์เก่า โดยปกติไวน์เก่าจะมีตะกอน ผู้เปิดจะต้องตั้งเทียนไข จุดไฟให้เกิดแสงสว่าง ก่อนใช้เครื่องมือเปิดขวดไวน์ในท่านอน และค่อยๆรินถ่ายใส่ decanter ใกล้ๆกับเทียนไข เพื่อแยกตะกอนในไวน์นั่นเองค่ะ เหตุผลสำคัญของการใช้ decanter คือ 1. เพื่อให้ไวน์สัมผัสอากาศได้มากขึ้น ทำให้มีรสชาติดีขึ้น 2. เพื่อกำหนดปริมาณการดื่ม โดยการรินในปริมาณที่เหมาะสม 3. เพื่อแยกตะกอนออกจากน้ำไวน์ เพราะมีฟิลเตอร์กรอง 4. เพื่อสร้างภาพลักษณ์ อย่างไรก็ตาม การ decanting นับเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งของทั้งซอมเมเลียและผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพบริการด้านไวน์ เพราะฉะนั้นการจิบไวน์ชิลๆ เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง decanting ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากเราจำเป็นจะต้องเข้าสังคม เราก็ควรจะต้องศึกษาเรื่องการดื่มไวน์เอาไว้บ้างนะคะ เช่นการเลือกชนิดของไวน์ให้เหมาะกับอาหาร การถือหรือจับแก้วไวน์ วิธีการก่อนจะดื่ม และวิธีดื่มด้วยค่ะ ไวน์ไม่ใช่เบียร์ ดังนั้นอย่าดื่มแบบเบียร์ นอกจากนั้นถ้าเราเป็นเจ้าภาพ แล้วเชิญแขกมาที่บ้าน แล้วเปิดไวน์เลี้ยง เราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง และมีวิธีการเสิร์ฟไวน์อย่างไร สำหรับผู้ที่มีไวน์มากๆ ก็ต้องศึกษาวิธีการเก็บรักษาไวน์ให้มีคุณภาพดี อยู่ได้นานๆนะคะ หรือการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ ก็มักจะนิยมดื่มไวน์กัน แทนวิสกี้ หรือเบียร์ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปรับประทานอาหารฝรั่งเศส แน่นอนว่าเราควรจะต้องสั่งไวน์มาดื่ม ไวน์ที่เราซื้อจากห้างสรรพสินค้า อาจจะมีราคาแพงกว่า tax free 2-3 เท่า และไวน์ตามโรงแรมก็มีราคาแพงมากเช่นกัน โดยมีคนส่วนหนึ่งนำไวน์ติดตัวไปดื่มเอง โดยใช้ไวน์ราคาแพงมากๆ การนำไวน์ไปก็ต้องมีกระเป๋าหนังใส่ให้ดูโก้ มีระดับด้วยนะคะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ